คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนท่านผู้ชมนะครับในการรวมชื่อนามสกุลนะครับหรือว่ารวมข้อมูลในคอลัมน์ต่างๆให้อยู่ในคอลัมน์เดียวนะครับจะมีวิธีการทำยังไงนั้นเดี๋ยวตามผมมาชมกันเลยดีกว่านะครับไป ครับเบื้องต้นนะครับตอนนี้ผมทำไฟล์ ที่มีชื่อที่มีคำนำหน้าชื่อชื่อแล้วก็สกุลนะครับโจทย์ของเราในวันนี้ก็คือเราจะต้องการรวมทั้งสามคอลัมน์เนี่ยมาอยู่ในคอลัมน์เดียวนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆในการทำอยู่ด้วยกันสองวิธีนะครับให้เพื่อนๆเลือกเอาไปปรับใช้ให้มันเหมาะสมกับงานของเพื่อนๆเองนะฮะวิธีแรกเพื่อนๆมาดูกันเลยดีกว่านะครับวิธีแรกเราจะใช้พิมพ์สูตรลงไปในช่องเลยก็คือเอ่อผมจะมาที่ช่องชื่อสกุลตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปนะฮะผมจะพิมพ์เท่ากับเข้าไปก่อนนะครับเปิดฟังก์ชันนะครับจากนั้นก็กดไปที่เซลล์แรกนะฮะตามด้วยเครื่องหมาย and นะครับแล้วก็เครื่องหมายฟันหนูสองอันนะครับแล้วก็เครื่องหมาย and ตามด้วยช่องที่ชื่อช่องชื่อนะครับมาคลิกที่ช่องชื่อนะฮะแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย and อีกทีนึง นะฮะจากนั้นนะครับพิมพ์เครื่องหมายฟันหนูหนึ่งอันนะฮะแล้วก็ช่องนี้นะครับเพื่อนๆจะต้องวรรคนิดนึงนะครับของผมเคาะวรรคไปสองเคาะนะฮะจากนั้นนะครับผมก็มาคลิกตรงไอ้ ขออภัยนะครับจากนั้นนะครับผมก็ใส่ฟันหนูเข้าไปอีกอันนึงนะครับฟันหนูแล้วก็ ผมใส่เครื่องหมาย and เข้าไปครับ and แล้วก็มาคลิกตรงช่องสุดท้ายนะฮะจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆ enter เข้าไปเลย นะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่าตอนนี้ผมสามารถรวมทั้งนายแล้วก็ ช่องที่คำนำหน้าชื่อชื่อสกุลมาอยู่ช่องเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับก็แค่ให้เพื่อนๆนะครับลากลงมาแบบนี้ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่ลากเนาะ วิธีลากนะครับให้เพื่อนมาคลิกตรงช่องนะครับแล้วเอาเมาส์มาชี้ตรงมุมล่างด้านขวานะครับมันจะเป็นเครื่องหมายกากบาทสีดำเพื่อนๆสามารถคลิกซ้ายลากลงมาได้เลยนะครับหรือว่ามีอีกวิธีการหนึ่งนะครับวิธีการเร็วๆเลยก็คือเนี่ยฮะคลิกตรงช่องแรกปุ๊บจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆเอาเมาส์มาคลิกตรงมุมขวาด้านล่างนะฮะมุมขวาด้านล่างแล้วก็ดับเบิลคลิกครับนี่เหมือนกันนะครับมันจะช่วยให้เพื่อนๆลดระยะเวลาขึ้นมาได้นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการที่สองกันวิธีการที่สองเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์ชื่อเข้าไปเลยนะครับอย่างของผมเนี่ยช่องแรกนะให้เพื่อนๆพิมพ์ชื่อเข้าไปก่อนเนาะของผมเนี่ยนายแก้ว อ่า แก้ววรรคสองทีกันทะ เนต นี่ นะฮะวิธีการที่สองเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์ชื่อไปในช่องแรกนะครับหลังจากนั้นให้เพื่อนๆกด คอนโทรล อี นี่เห็นไหมครับว่าตอนนี้ชื่อมันก็จะมาทั้งหมดให้เราเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเลยนะครับสมมุติว่าเพื่อนๆมีข้อมูลเป็นร้อยสองร้อยได้คอร์ดเนี่ยสามารถนำวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้ได้นะครับก็มีอยู่ด้วยกันสองวิธีนะฮะเดี๋ยวมาดูข้อแตกต่างกันข้อแตกต่างที่ผมเจอก็คือเนี่ยครับ ไอ้เจ้า วิธีแรกเนี่ยเวลาเราเปลี่ยน เห็นไหมครับ เวลาเราเปลี่ยนนามสกุลของในเซลล์ของนายนายชูใจเนี่ยกัน นายชนใจนามสกุลสามารถกันครับอ่านายชูใจสามารถ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับ ช่องที่เราใส่สูตรเข้าไปอ่ะมันจะเปลี่ยนให้เราอัตโนมัติเลย แต่ว่าช่องที่เราไม่ได้ใส่สูตรเข้าไปเนี่ย มันจะไม่เปลี่ยนให้เราอัตโนมัตินะครับ เพื่อนๆจะต้องนี่ฮะ เพื่อนๆจะต้องมาพิมพ์ชื่อตรงนี้ใหม่นะครับ ขออภัยนะครับ เพื่อนๆจะต้องมาตรงนี้ใหม่ เนี่ย ลบข้อมูลตรงนี้ใหม่ แล้วเหมือนกับว่าเราพิมพ์ชื่อเข้าไปช่องแรกอะครับ แล้วก็กด Ctrl E อีกครั้งหนึ่งนี่ มันถึงจะสามารถ เออมันถึงจะดึงข้อมูลขึ้นมาให้นะครับ มันมีข้อแตกต่างประมาณนี้แหละครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ไปเลือกใช้ให้มันเหมาะสมกับงานของเพื่อนๆละกันนะครับ เทคนิคแล้วก็วิธีการง่ายๆ บางอย่างเนี่ยผมก็ได้แนะนำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่านะฮะคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆ คนถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับใครนะครับ ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย หรือว่าจะร่วมแสดงความคิดเห็นหรือว่าอะไรก็ได้นะครับคอมเมนต์มานะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ถ้าผมมีความรู้สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ